สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ่าวแอร์เมียเผลอครับ วันนี้ครับ พามาหาหน่อไม้ครับผมเมื่อยบ่เห็น <laughs> หน่อเดียวหน่อน้อย เมื่อยครับผมหาหน่อไม้บ่เห็นซ้ำสายตาบ่ดีเลยบ่เห็นครับผมสายตาบ่ดีเลยครับว่าเสื่องแต่น้อยครับว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องบ่าวแอร์เมียเผลอ Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับผม ไปใส่มาใส่อย่าลืมใส่แมสครับพี่น้องครับเด้อแมสแมสครับผ้าผ้าปิดดังผ้าปิดจมูกครับอย่าลืมครับผม มาเบิ่งครับหาหาหน่อไม้ครับหาหน่อไม้ครับผมหาหน่อไม้ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเด้อเห็นไหมครับ <laughs> นี่ครับหน่อน้อยแหมโอ้ของเมียเขาได้สองหน่อเป็นไงแต่ว่าของกูก็ได้หน่อเดียวกูปอกกระปอก เดินหาต่อไปครับผมไอ้บรรยากาศก่อนน้ำไม้ครับผมบรรยากาศบรรยากาศครับผมบรรยากาศครับผมว่าได้ไปใส่มาใส่ครับอยู่เงื่อนคือเก่าครับผม <laughs> บรรยากาศบรรยากาศ มา มาเข้าป่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ครับผม ได้บ่ได้กัน แล้วแต่มันครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่นะครับเด้อ นี่โอ้ พอได้แกงกันเนาะ
ยังอุ้ยแม่ก็มี
บ่ สายตาบ่ดีเฮา บ่เป็น บ่เป็นครับ ครับ เอฟ ซี สุขุมสุคนครับผม บรรยากาศท้องทุ่งครับ บ่แม่นท้องทุ่ง ป่าครับบรรยากาศป่าป่า ป่าครับ เอฟ ซี บรรยากาศ แถวลำน้ำอูนครับผม ลำลำลำน้ำอูน แถวนี้ครับ บรรยากาศ อืม บรรยากาศบรรยากาศ คักอยู่ครับอากาศแบบนี้ ป่าหน่อไม้เนาะฝนตก ฝนฝนตกเมื่อวานนี้ แต่พอได้แกงครับผม พอได้แกงอยู่มารวมกัน แหม พอได้แกงครับ พอได้แกง ขอบคุณที่รับชมช่องบ่าวแอเมียเผลอ Channel ด้วยนะครับ